สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะวันนี้มาอยู่ที่หัวลำโพงนะครับ มาเจอเขากำลังสับเปลี่ยนรถกันอยู่ เราอยู่กันที่หัวลำโพงนะฮะหรือว่าสถานีกรุงเทพ ตอนนี้เขากำลังเตรียมทำขบวนรถจักรไอ้น้ำนะฮะนี่ก็เจ็ดโมงกว่าแล้วมาสายตื่นสาย เจ็ดโมงยี่สิบห้าแล้วตอนนี้เขากำลังสับเปลี่ยนกันอยู่นะครับ สับเปลี่ยนรถบฟก โบกี้ไฟฟ้ากำลังส่วนที่เห็นก็คือสีแดงเทา โบกี้ไฟฟ้ากำลังปรับอากาศฮะบฟกป
โปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางกับขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ เก้าศูนย์หนึ่ง กรุงเทพปลายทางอยุธยา เที่ยวกำหนดเวลา แปดนาฬิกาสิบนาที
ส่วนนี้เป็นรถ Royal Blossom นะครับ
มีตั๋วโดยสารเป็นที่ เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่ห้า ขณะนี้ขบวนรถนำเที่ยวเวลา แปดนาฬิกาสิบนาที
ส่วนหันกลับมาด้านนี้เขากำลัง
จอดเทียบขบวนรถในชานชาลาที่ห้า
สับเปลี่ยนนะฮะเอาตู้ไฟฟ้ากำลังถอยเข้า
Attention please.
แล้วก็ตู้ เจ อาร์ ด้วย
Passenger train traveling by the steam locomotive train from Bangkok to Ayutthaya will board the train at platform number five.
ได้เป็นหัวรถ
ผู้โดยสาร
จาก จี อี เค นะฮะทำสับเปลี่ยน
เที่ยวรถจักรไอน้ำขบวนที่ เก้าศูนย์หนึ่ง กรุงเทพปลายทางอยุธยา เที่ยวกำหนดเวลา แปดนาฬิกาสิบนาที มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่ห้า ขบวนรถนำเที่ยวรถจักรไอน้ำขบวนที่ เก้าศูนย์หนึ่ง
จี เค สี่ศูนย์หนึ่งหก อันนี้รถผุเหลือเกินครับ น่าจะไปทำรถชั้นสามปรับอากาศได้แล้วทำสีทำอะไรใหม่พอดีเลย
From Bangkok to Ayutthaya
นี่ก็มาจอดค้างไว้ตรงนี้ฮะเดี๋ยวหาอย่างอื่นมาสับเปลี่ยนเพิ่มกันอีกหรือเปล่าไม่รู้ กับบรรยากาศการบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ส่วนโน่นนะเป็นพระเอกของงาน หัวรถจักรไอ้น้ำแปซิฟิก ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ หมายเลขแปดสองสี่แล้วก็แปดห้าศูนย์ วันนี้ก็เป็นโอกาสครบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีของการรถไฟนะฮะ เป็นวันคล้ายวัน สถาปนาของการรถไฟ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีการจัดขบวนโดยสารพิเศษท่องเที่ยวหัวรถจักรไอน้ำประวัติศาสตร์รถจักรไอน้ำแปซิฟิกที่ แปดสองสี่ แล้วก็ แปดห้าศูนย์ เดินทางไปท่องเที่ยวอยุธยา ตรง อนุสรณ์ อนุสรณ์สถานนะฮะ เขากำลังไหว้บวงสรวงกัน บรรยากาศที่ ตัวรถนะครับ มีผู้คนที่เดินทางจะไปท่องเที่ยวด้วยก็ลงมาถ่ายรูปถ่าย เก็บบรรยากาศ ความทรงจำ เดี๋ยวก็จะมีการนำพวงมาลัยนะฮะ อันใหญ่ๆมาคล้องที่ด้านหน้าของหัวรถจักร บรรยากาศก็จะเต็มไปด้วยความสุขนะ และก็ความตื่นเต้นที่จะได้สัมผัสการท่องเที่ยว ทางราง ซึ่งปีที่ผ่านมาการท่องเที่ยวก็รู้สึกจะบูมมากนะ ยิ่งรถรอยัลบอสซัม นำเที่ยวด้วย โอ้โห คนแย่งกันซื้อตั๋วกัน แพงเท่าไหร่ก็หมด บรรยากาศก็ยังดำเนินไปฮะ เดี๋ยวก็ ใกล้ถึงเวลาที่ออกแล้วเขาก็จะขึ้นไปคล้องพวงมาลัยกัน รถจักรไอน้ำแปซิฟิกนะฮะ เป็นรถคลาส ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ ส่วนมากก็เรียกกันว่ารถจักรไอน้ำแปซิฟิกนะ เป็นแนว เขาเรียกเป็นรถญี่ปุ่นชั้นแปซิฟิก ของไทยเรานี่สั่งซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จนถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มีใช้งานในบ้านเราอยู่ สี่สิบ คัน แล้วก็เอาไปใช้อยู่ที่ทางรถไฟ สาย เฮดยาร์ดจอร์แดน ที่ประเทศจอร์แดนอีก ห้า คัน จี เอ สี่ห้าสี่สอง ครับ ทำขบวนโดยสาร สามหนึ่งสี่ จากบ้านภาชี น่าจะเสียเวลามานะครับ กำลังเข้าจอด ชานชาลาเจ็ด ส่วนทางโน้นกำลังพ่น สามสี่สองศูนย์แปด เดินทางมาจากชุมทางฉะเชิงเทรา ไปเป็นขบวนสามแปดศูนย์ เข้าจอด ชานชาลาสี่นะครับ ตอนนี้ก็ทำการคล้อง มาลัยพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแปดนาฬิกา ขบวนนี้ออกแปดนาฬิกาสิบนาที ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก อันนี้รถชานเมืองนะฮะ น่าจะขบวนสามเจ็ดหนึ่งเอ้ยสามเจ็ดสอง ส่วน รถจักรไอน้ำออกมาแล้วครับเสียงหวีดดังมาเลย ก็ออกจากหัวลำโพงนะครับเดินทางมาที่ ชุมชน โค้งหลังตลาดโบเบ้นะฮะ จุดนี้มีผู้คนอาศัยอยู่ริมทาง ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ประกอบกิจกรรมอยู่ข้างทางกลางทางอย่างที่เห็นแล้วครับ ทุกอย่างที่ใช้เป็นประโยชน์ในพื้นที่เขาก็ใช้กันหมด เสียงหวีดน้ำมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นตัวรถนะเสียงมาก่อน ครับถือว่าเป็นรถความไวเสียงนะฮะ ก็จะวิ่งลอดใต้สะพานกษัตริย์ศึก คือหลายคนเขาเรียกกันว่าสะพานยศเส รถค่อยๆโผล่มาแล้ว
รถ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  รถรถ รถรถมาครับ
รถดีเซลรางมานะครับ
นี่รถรถไฟรถ
ขบวนสามห้าหกเนอะ
ไม่มีสายไฟนะ
ตามมาถึงที่ บางซื่อนะครับ ตอนนี้รถก็จอดมีผู้คนเข้ามา ชื่นชมแล้วก็รอชม รถจักรไอน้ำนะครับนานๆจะออกมาทีหนึ่งปีหนึ่งก็วิ่งหกครั้ง ไม่กี่ครั้งเองที่เหลือก็ไปวิ่งทดสอบบ้าง ก็วิ่งกันถ่ายกันไปแล้วครับ บางคนก็อาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ ตื่นเต้นขาตั้งกล้องตั้งกล้องเพียบเลยครับมา ช่างภาพทั้งมืออาชีพมือสมัครเล่นมือใหม่ๆอย่างผม นี่รถก็จอดรอเวลาอยู่นะครับยังไม่ได้ออก ผู้คนก็มาถ่ายรูปกันบางคนไม่ได้ไปที่หัวลำโพงครับมารอถ่ายที่นี่เลย บางคนก็รอ ขึ้นรถโดยสารที่สถานีกลางก็ข้ามมาชื่นชมก่อนส่วนอันนี้เป็นรถกระติกนะครับรถประคอง บรรทุกรถ บรรทุกถัง น้ำยาเคมีพิเศษสำหรับเติมรถจักรไอน้ำครับ วิ่งกันครับวิ่งกันเด็กๆวิ่งกัน โอเคไปรอหน้าโรงรถจักรครับ
บางอย่างมันหายไปแล้ว ว่ายังมีโรคระบาด เราควรวางใจทำการรักษากันต่อไป
เอานู่นพี่
เดินทางท่องเที่ยวให้สนุกนะครับ เดี๋ยวเรายังจะไปดักกันต่อที่วัดเสมียนนารี ทันไม่ทันไม่รู้ครับแต่ทันแน่ๆแหละผมว่า
ไปเลยไป
ผ่าน บางโอ้โหสายสีแดงตัดมาพอดีครับ แล้วก็มารอที่วัดเสมียนนะครับ รถผ่านมาแล้วกำลังผ่านช่วงกมสิบเอ็ดมานะครับ นี่ก็เป็นวัน คล้ายวันสถาปนา กิจการรถไฟไทยครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปี ซื้อหวยกันได้เลยครับหนึ่งสองแปด หนึ่งแปดสอง
มาแล้วครับคุณช่วยรถจักรยานแล้วครับขบวนที่เก้าประตูหกครับ โอเคโอเคเดี๋ยวก็ไปโหลดได้ตัดต่อได้นะ
ขบวนต่อไปเป็นรถประคองนะครับ เป็นรถบรรทุกถังน้ำยาเคมีสำหรับเติมรถจักรไอน้ำ ใช้หัวรถจาก จี อี เค มีพี่เจี๊ยบนะครับเป็นผขร
รถประคองนะครับ